สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Unlimited Mindset อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 19 คำพูดกระแทกใจของคาร์ล ยุง ที่จะเปลี่ยนความคิดและก็ชีวิตของคุณได้ ทำไมผู้คนจำนวนมากยังคงพูดถึง ยังคงยกย่อง ยังคงอ้างอิงคำพูดของคนที่เสียชีวิตไปหลายสิบปีแล้ว มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มีความหมายเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับ คาร์ล ยุงเป็นนักจิตบำบัดและจิตแพทย์ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผลงานของเขามีอิทธิพลต่อจิตเวชศาสตร์และศาสนา วรรณกรรม แล้วก็สาขาที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการจิตวิทยา สิ่งที่ผู้คนรู้ก็คือคำพูดหรือว่าคำแนะนำบางอย่างของคาร์ล ยุงนั้นอยู่เหนือกาลเวลา และเขาก็ทิ้งคำพูดและวิธีคิดที่ทรงพลัง แล้วก็มีคุณค่าสูงมากสำหรับคนทั่วไปทุกคนเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง คำพูดที่มีชื่อเสียงของเขาอย่างเช่น สิทธิพิเศษของชีวิตคือการเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง หรือว่าประโยคที่ว่า ฉันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันคือสิ่งที่ฉันเลือกที่จะเป็น และประโยคที่ว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้จนกว่าเราจะยอมรับมัน การกล่าวโทษไม่ได้ปลดปล่อย แต่เป็นการกดขี่ นั่นคือตัวอย่างคำพูดที่ทรงพลังและก็มีความหมายลึกซึ้งของคาร์ล ยุง ต่อไปนี้คือประโยคที่ทรงคุณค่า 19 ประโยคทองของคาร์ล ยุง ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้สร้างพลังให้กับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ประโยคที่ 1 โลกจะถามว่าคุณเป็นใคร และถ้าคุณไม่รู้ โลกจะบอกคุณ มีคนหลายกลุ่มที่ชอบแจกนามบัตรตำแหน่งงาน เพื่อบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นใคร การทำแบบนั้นมันง่าย เราจะสั่งพิมพ์นามบัตรเท่าไหร่ และเขียนว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใช้จิตวิญญาณที่กล้าหาญในการมองเข้าไปข้างในจิตใจตัวเอง ถามคำถาม ฟังเสียงของสัญชาตญาณ และรู้ว่าหัวใจของตัวเองนั้นต้องการอะไร คำพูดของคาร์ล ยุงประโยคนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรู้ในตัวเอง มันชี้ให้เห็นว่าถ้าคุณไม่เข้าใจอัตลักษณ์และก็ค่านิยมของคุณเอง แล้วก็แสดงออกมาให้โลกเห็น อิทธิพลภายนอกของคนอื่น ก็จะเป็นฝ่ายกำหนดชีวิตของคุณ มันเป็นการบอกให้คุณค้นพบตัวเองอย่างถูกต้องตามที่ใจคุณอยากจะเป็น โดยเตือนเราว่าการรู้จักตัวเองเท่านั้นที่เราจะต้านทานการถูกคนอื่นตีตราให้กับเราได้นะครับ ประโยคที่ 2 รองเท้าที่เหมาะกับคนหนึ่ง จะบีบเท้าของอีกคน ไม่มีสูตรการใช้ชีวิตใดที่เหมาะสมและใช้ได้กับทุกคน เท้าทุกข้างในโลกและก็รองเท้าทุกข้างทำให้ชีวิตสวยงามแตกต่างกัน ดังนั้นจงยินดีและภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ จากนั้นสนับสนุนให้คนอื่นทำแบบเดียวกัน แล้วก็เพลิดเพลินไปกับการยืน เดิน วิ่ง กระโดด เต้นรำอย่างอิสระนะครับ คาร์ล ยุงเน้นย้ำถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนแต่ละคน เช่นเดียวกับรองเท้าแต่ละคู่ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ชีวิตไม่มีสูตรตายตัวที่เป็นสากล คำพูดนี้บอกให้ทุกคนยอมรับความเป็นปัจเจกบุคคลของตัวเอง แล้วก็รู้และเข้าใจว่าสิ่งที่ใช้ได้ผลกับคนคนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ผลกับอีกคนหนึ่ง ให้วิธีคิดแก่เราในการเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ให้ความเคารพต่อเส้นทางชีวิตที่หลากหลายของคนอื่นนะครับ ประโยคที่ 3 มีเพียงความขัดแย้งเท่านั้นที่เข้าใกล้การเข้าใจความสมบูรณ์ของชีวิต ชีวิตมักเต็มไปด้วยทางเลือกและก็สิ่งที่ไม่ลงรอยกันสนิท คาร์ล ยุงแนะนำว่าการเปิดใจรับความมีอยู่จริงของความขัดแย้งทำให้เรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับความซับซ้อนของชีวิต การยอมรับทั้งแสงและเงา ยอมรับทั้งความสุขและความทุกข์ทำให้เราสามารถชื่นชมความสมบูรณ์และความลึกซึ้งในการใช้ชีวิตของเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดต่อในประโยคที่ 4 เอาไว้ว่า ฉันก็ต้องมีด้านมืดเหมือนกัน คำพูดนี้อ้างอิงไปถึงแนวคิดที่ว่าการเปิดใจรับข้อบกพร่อง การต่อสู้ดิ้นรน และด้านที่มืดมนภายในจิตใจของเรานั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตและความสมบูรณ์ในฐานะคนคนหนึ่ง มันเตือนเราว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้วในคนทุกคน แต่ว่ามันเป็นการผสมผสานทุกด้านของตัวเรา ด้านที่เด่นรวมถึงด้านที่ด้อยกว่าเข้าด้วยกัน เพื่อให้มันกลายมาเป็นตัวเราอย่างแท้จริงนะครับ ประโยคที่ 5 ครึ่งแรกของชีวิตอุทิศให้กับการสร้างอัตตาที่ดี ส่วนครึ่งหลังคือการมองเข้าไปข้างในและปล่อยวาง คำพูดของคาร์ล ยุงเน้นช่วงของชีวิต ในช่วงครึ่งแรกคนเน้นไปที่การพัฒนาความรู้สึกของตัวเอง และอัตลักษณ์ หรืออัตตา หรือว่าอีโก้แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่เมื่อเราโตขึ้นก็มาถึงจุดที่เราควรหันเข้าไปมองข้างในตัวเอง มองให้เกินกว่าอัตตา หรือว่าตัวตนตื้นๆ เพื่อที่เราจะได้ค้นพบแง่มุมที่ลึกซึ้งในตัวเรา เป็นการบอกหรือว่าเตือนให้เราตรวจสอบตัวเอง แล้วก้าวข้ามข้อจำกัดของการใช้ชีวิตในระดับเพียงแค่มีอัตตาหรือมีอีโก้ไปสู่ระดับที่สูงกว่านะครับ มาร์ค ทเวนได้เคยกล่าวเอาไว้คล้ายๆกันนี้ว่า ครึ่งแรกของชีวิตฉันไปโรงเรียน ส่วนครึ่งหลังของชีวิตฉันได้รับการศึกษา ประโยคทองของคาร์ล ยุงประโยคที่ 6 ทุกสิ่งที่ทำให้เราขุ่นเคืองเกี่ยวกับคนอื่น สามารถนำเราไปสู่ความเข้าใจในตัวเองได้ คำพูดนี้ทำให้คนเราหันมาไตร่ตรองความคิดของตัวเอง เมื่อเราพบว่าตัวเองหงุดหงิดหรือว่ารำคาญกับพฤติกรรมของคนอื่น มันมักจะสะท้อนถึงแง่มุมต่างๆของตัวเองที่เราอาจจะไม่รู้หรือว่าไม่ยอมรับในตัวเอง คาร์ล ยุงแนะนำว่าแทนที่จะโทษคนอื่น เราควรใช้ความคิดที่วุ่นวายหรือว่ารำคาญของเรานี้ ให้เป็นกระจกเงาเพื่อทำความเข้าใจจิตใจของเราเอง ซึ่งท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่การค้นพบตัวเองและการเติบโตของเรานะครับ และก็นั่นเป็นสาเหตุที่คาร์ล ยุงพูดประโยคต่อมาประโยคที่ 7 เขาพูดว่า เราพบตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าในการปลอมตัวนับพันครั้งบนเส้นทางแห่งชีวิต ประโยคนี้คาร์ล ยุงบอกเราว่า จนกว่าเราจะยอมรับว่าความสุขความทุกข์ในเวลาที่เราคิดต่อคนอื่นนั้น มาจากตัวเราทั้งนั้น ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนความคิดของเราต่อคนอื่น หรือว่าต่อสิ่งอื่น เราก็จะไม่มีวันเป็นอิสระได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่น่ารำคาญทุกคนจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาความคิดของเรา แม้ว่าพวกเขาจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดแค่ไหนก็ตามนะครับ พูดง่ายๆก็คือพวกเขาเปิดเผยส่วนต่างๆในตัวเราที่อาจจะไม่มีใครรู้จัก ขอบคุณพวกเขาเพราะว่าพวกเขาช่วยเหลือเราโดยไม่ได้ตั้งใจ นักพูด นักเขียนและก็ไลฟ์โค้ชชื่อดังระดับโลกโทนี่ โรบินก็ได้กล่าวคำพูดที่มีความหมายคล้ายๆกันเอาไว้ว่าทุกปัญหาคือของขวัญหากไม่มีปัญหาเราก็จะไม่เติบโต คำพูดทรงพลังของคาร์ล ยุงประโยคที่ 8 หาคนที่มีสติปัญญาสมบูรณ์ดีทุกอย่างมาให้ฉันสักคนแล้วฉันจะรักษาเขาให้ดูประโยคนี้แสดงให้เห็นด้านหนึ่งของคาร์ล ยุงนั่นก็คืออารมณ์ขันและการพูดเหน็บแนมที่คมคายลึกซึ้ง คำพูดนี้ท้าทายแนวคิดทั่วไปเรื่องความมีสติปกติคาร์ล ยุงบอกว่าสุขภาพจิตที่ดีที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การที่ใครสักคนแสดงออกภายนอกว่าพวกเขาปกติดีตามมาตรฐานที่สังคมกำหนดเอาไว้แต่ว่ามันเกี่ยวกับการเปิดใจรับเอกลักษณ์และความซับซ้อนภายในตัวของตัวเองนะครับประโยคนี้บอกเราว่าคนที่ดูเหมือนมีสติตามบรรทัดฐานของสังคมอาจจะมีการต่อสู้ดิ้นรนอยู่ลึกๆภายในที่ยังค้นไม่พบและยังไม่ถึงเวลาแสดงออกมุมมองของคาร์ล ยุงกระตุกความคิดของเราให้มองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกและเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่อย่างลึกล้ำภายในจิตใจของมนุษย์นะครับ และคาร์ล ยุงได้พูดประโยคหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันก็คือในคำพูดทรงพลังประโยคที่ 9 การคิดวิเคราะห์เป็นเรื่องยากคนส่วนใหญ่จึงตัดสินเลยในวงเล็บก็คือมันง่ายกว่า คำพูดของคาร์ล ยุงประโยคนี้ชี้ให้เห็นว่าการตัดสินคนอื่นนั้นง่ายกว่าการใช้กระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์อย่างละเอียดและการไตร่ตรองซึ่งมันทำยากกว่ามันท้าทายกว่าและมันใช้เวลามากกว่า เมื่อต้องพบกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันผู้คนมักจะใช้การรีบสรุปตัดสินเลยอย่างรวดเร็วเป็นนกลไกในการป้องกันตัวเองคำพูดนี้สนับสนุนให้คนเราต่อต้านแนวโน้มที่จะรีบตัดสินคนอื่นแล้วก็บังคับตัวเองให้ไตร่ตรองให้ลึกซึ้งและก็มีวิจารณญาณมากขึ้นในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ คำพูดของคาร์ล ยุงประโยคที่ 10 คนผู้ไม่ผ่านไฟนรกแห่งตัณหาของตัวเองไม่เคยเอาชนะความปรารถนาเหล่านั้นได้ คำพูดนี้พูดถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงด้วยการเผชิญหน้าและควบคุมอารมณ์และความปรารถนาที่แรงกล้าของคนคนหนึ่งคาร์ล ยุงแนะนำว่าการเผชิญหน้าและทำความเข้าใจกับไฟนรกของความต้องการภายในของเราเองทำให้เราสามารถก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นได้อย่างแท้จริง มันบอกเราว่าการเติบโตของคนแต่ละคนมักจะทำได้ด้วยการเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายหรือว่าจุดบกพร่องภายในตัวเราแล้วเอาชนะมันและยืนหยัดขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งและฉลาดยิ่งขึ้นจากประสบการณ์นั้น คำพูดทรงพลังของคาร์ล ยุงประโยคที่ 11 ความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดหากเอาชนะได้จะทิ้งความรู้สึกปลอดภัยและความสงบที่ไม่ถูกรบกวนได้ง่ายๆเอาไว้เบื้องหลัง คำพูดนี้เน้นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงด้วยการเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญและการแก้ไขความขัดแย้งที่รุนแรงในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะขัดแย้งกับตัวเองหรือว่าขัดแย้งกับคนอื่น แม้ว่าความขัดแย้งที่ว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากท้าทายและยังไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนแต่คาร์ล ยุงแนะนำว่าเมื่อเรากล้าเผชิญหน้าและพิชิตมันเราจะรู้สึกถึงความมั่นคงและสันติสุขที่ลึกซึ้งจากภายในที่คงอยู่มันเป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่าการเติบโตมักจะเกิดขึ้นจากความทุกข์ยาก คำพูดที่ทรงพลังของคาร์ล ยุงประโยคที่ 12 ความขัดแย้งที่รุนแรงและแผดเผาเหมือนเพลิงไหม้เท่านั้นที่จำเป็นในการสร้างผลลัพธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืน คนบางคนได้เรียนรู้สิ่งนี้จากความขัดแย้งรุนแรงกับคนใกล้ชิดของตัวเองอย่างเช่นพ่อหรือแม่ที่เลี้ยงพวกเขามาแม้ว่าบางคนจะมีพ่อหรือแม่ที่เป็นหนึ่งในแบบอย่างที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขาในหลายๆด้านแต่คนจำนวนมากก็พบในภายหลังว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในการสร้างคุณสมบัติบางอย่างขึ้นมาในตัวของพวกเขา เมื่อผู้คนเหล่านั้นได้รักษาบาดแผลในวัยเด็กและเห็นของขวัญที่ได้รับมาพวกเขาก็รักพ่อหรือแม่ผู้รุนแรงเหมือนเพลิงไหม้เพราะสิ่งนั้นมันได้สร้างความรู้สึกสงบในตัวพวกเขาซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีแต่ความวุ่นวายเท่านั้น คาร์ล ยุงเน้นย้ำว่าความขัดแย้งที่รุนแรงชัดเจนจำเป็นต่อการสร้างผลลัพธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนความขัดแย้งเหล่านี้เมื่อเอาไปใช้ด้วยวิธีที่ถูกต้องและเข้าใจก็สามารถนำไปสู่การเติบโตทั้งทางส่วนตัวและทางจิตวิญญาณได้ มันทำให้เรามองว่าความยากและท้าทายเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงด้านบวก ประโยคที่ 13 สิ่งใดถูกปฏิเสธจากตัวตนของเรามันก็ไปปรากฏในโลกออกมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา คำพูดนี้บอกเราว่าแง่มุมต่างๆในตัวเราที่เราปฏิเสธหรือว่าเกลียดมันซึ่งมักจะอยู่ในจิตใต้สำนึกมันสามารถปรากฏขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ภายนอกของชีวิตเราได้มันเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างโลกภายในและสิ่งที่เราจะได้เจอภายนอกในชีวิตของเรา การรับรู้และก็จัดการกับแง่มุมที่ถูกปฏิเสธเหล่านี้ในตัวเราสามารถนำไปสู่การเข้าใจตัวเองและก็ควบคุมชีวิตของเราได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่นหากใครสักคนรู้สึกวิตกกังวลว่าตัวเองไม่ดีพอหรือว่าตัวเองนั้นตัวเล็กเกินไปหรือว่ากลัวว่าจะถูกคนอื่นตัดสินเมื่อความรู้สึกพวกนี้วิ่งวนอยู่ในความรู้สึกของเราผู้คนภายนอกก็จะรู้สึกโดยอัตโนมัติและก็ทำสิ่งเหล่านั้นออกมาเพื่อให้คนที่ปฏิเสธหรือเกลียดความรู้สึกนั้นได้สัมผัสประสบการณ์นั้น ผู้คนจะถูกดึงดูดให้รู้สึกโดยอัตโนมัติจากบุคลิกท่าทางความไม่มั่นใจของเราจากคำพูดที่เราพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวที่มาจากจิตใต้สำนึกในทางกลับกันเมื่อเรายอมรับตัวเองด้วยความเมตตาก็ไม่มีใครจำเป็นต้องประเมินคุณค่าในตัวเองของเราและไม่มีใครต้องรู้สึกผิดปกติอะไรเพราะว่าเราไม่มีช่องว่างให้เติมเต็มอีกแล้วในตัวเรานะครับ ประโยคที่ 14 สิ่งที่คุณต่อต้านจะคงอยู่คำพูดสั้นๆง่ายๆนี้สื่อถึงความจริงอันลึกซึ้งคาร์ล ยุงบอกเป็นในว่าเมื่อเราต่อต้านหรือว่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออารมณ์พวกมันก็จะยิ่งอยู่นานขึ้นฝังแน่นขึ้นและมีอิทธิพลเหนือเรามากขึ้น เป็นสิ่งเตือนใจให้เราเผชิญหน้ากับความท้าทายและกล้าที่จะแก้ปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เพราะว่าการหลีกเลี่ยงมักจะทำให้มันยืดเยื้อและก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในด้านลบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประโยคที่ 15 ความคิดของคุณจะชัดเจนก็ต่อเมื่อคุณสามารถมองเข้าไปในใจของคุณเองเท่านั้น คาร์ล ยุงส่งเสริมการพิจารณาและก็ไตร่ตรองตัวเองว่ามันเป็นเส้นทางสู่ความชัดเจนและก็วิสัยทัศน์ เขาแนะนำว่าการเข้าใจแรงจูงใจ ความปรารถนาและอารมณ์ของตัวเองนั้นเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายชีวิตของตัวเอง เมื่อเรามองเข้าไปข้างใน คนแต่ละคนสามารถปรับปณิธานของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริงได้นะครับ ประโยคที่ 16 จนกว่าคุณจะทำให้จิตใต้สำนึกเป็นจิตสำนึก มันจะกำหนดชีวิตของคุณ และคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา คำพูดนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการนำจิตใต้สำนึกไปสู่การรู้และเข้าใจอย่างมีสติ คาร์ล ยุงแนะนำเราว่าถ้าเราไม่สำรวจและเข้าใจความเชื่อและพฤติกรรมที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกของเรา สิ่งเหล่านั้นก็ยังคงมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา บ่อยครั้งที่มาในรูปแบบที่เรามองว่ามันคือโชคชะตา เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเองเหมือนไม่มีเหตุผล ทั้งๆที่มันมีเหตุผล เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณสั่งให้คุณทำบางอย่างจนเกิดผลบางอย่าง ประโยคนี้ของคาร์ล ยุงกระตุ้นให้เราสำรวจตัวเองอย่างกระตือรือร้น เจมส์ เคลียร์ นักเขียนแนวพัฒนาชีวิตและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง ได้กล่าวเอาไว้คล้ายๆกันว่า คุณไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อมของคุณ คุณสามารถเป็นสถาปนิกออกแบบมันก็ได้เช่นกัน คำพูดอันทรงพลังของคาร์ล ยุงประโยคที่ 17 การรู้จักด้านมืดของตัวเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับด้านมืดของคนอื่น คาร์ล ยุงแนะนำว่าด้วยการยอมรับและเข้าใจข้อบกพร่อง และสิ่งที่เป็นความมืดมนในใจของเราเอง เราจะมีความเห็นอกเห็นใจ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับข้อบกพร่องในคนอื่น คำพูดนี้ส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และการรู้เข้าใจตัวเองว่าเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกด้านของชีวิตนะครับ ประโยคที่ 18 สิ่งที่ทำยากที่สุดก็คือการยอมรับตัวเองอย่างสมบูรณ์ ข่าวดีก็คือว่ามีเพียง2ทางเลือกเท่านั้นในเรื่องนี้ก็คือเป็นตัวเราหรือไม่ก็ไม่เป็นตัวเราคาร์ล ยุงสัมผัสถึงความกลัวการยอมรับตัวเองของคนเรา หลายๆคนพบว่าการยอมรับและรักตัวเองอย่างเต็มที่นั้นเป็นเรื่องยากลำบาก พวกเรายอมรับตัวเองกันไม่ได้คำพูดนี้ท้าทายให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวนี้เพราะว่าการยอมรับตัวเองอย่างที่เราเป็นอย่างแท้จริงจะเป็นการกระทำที่ทรงพลังและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับ ประโยคที่ 19 ที่คาร์ล ยุงพูดไว้ก็คือ เพื่อนๆของฉันเป็นการฉลาดที่จะบำรุงดวงวิญญาณของคุณไม่อย่างนั้นคุณจะผสมพันธุ์มังกรและปีศาจอยู่ในใจของคุณ คำพูดของคาร์ล ยุงประโยคนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลตัวเองทางจิตวิญญาณและอารมณ์ การละเลยความคิดของตัวเองและจิตใจภายในของตัวเองนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายภายในและความคิดด้านลบได้ ด้วยการบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณผ่านการรู้และเข้าใจตัวเองความรักตัวเองและการใคร่ครวญจิตใจของตัวเองอยู่เสมอเราจะป้องกันไม่ให้พลังภายในของเราที่เป็นฝ่ายทำลายล้างได้มีโอกาสเกิดขึ้นในจิตใจของเรา นั่นคือประโยคที่ทรงพลังและก็ลึกซึ้งของนักจิตวิทยาชื่อก้องโลกคาร์ล ยุง ลองพิจารณาและก็นำไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักและหวังดีได้ รวมทั้งให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ